ไปรอแกงก่อน
เดี๋ยวไปครับ ออกไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอแกงแป๊บ อ๋อ เอาออกก่อน เอาออกก่อน
เดี๋ยวรอแก๊งก่อน แก๊งยังไม่มา
โอ้ ไปด้วยดิ
เจ๊ปังกั้ง
นี่ โอ้โห
ลงคลองเลย
แล้วทริปต่อไป
ถ้าเจอก็ไป
อาทิตย์หน้างานของกลุ่ม งานกลุ่มเขาครบรอบ มีทุกวัน มีทุกอาทิตย์
ขับฮอนด้าคันใหญ่ๆ แล้วก็ทุกอาทิตย์เลย
มีทุกวันนะ
ทุกอาทิตย์เลยอะ แล้วก็ถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้ออก เขาก็จะมีฮอนด้าขับออกขับอะไรกันอะ
อารมณ์แต่อันนั้นเขาจะออกน้อยอะ ถ้าเป็นพวกรถสปอร์ต นี่มันเยอะไง เป็น 40-50 คันเลย นี่
ไปเลย ไปเลย
รู้สึกจะอาทิตย์เนี้ยมีที่พิษโลก อาจจะมีพิษโลก
นู่ไปเรื่อยๆ นู่
บริจาค
ไปเรื่อยๆ
บริจาคหัวที่
วิ่ง
100 โล ครึ่งแล้วแบบ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งพักที
แต่มันไปเรื่อยๆ
ไป
แม่ว่ามันไปได้
ไป 180 ขับเร็ว
ก็รีบโดดใช่ ยืนได้มันแบบได้พักอยู่
เมื่อย กลับมานี่แบบ
ก็น่าเป็นลูกค้าชอบน่าจะไป
เนี่ยก็เก่งไม่คือว่าเมื่อก่อนเด็ก
จะเล่นยากไป
เท่
ไปเอ้ย
ขับเองเขาจะบอกยาว
โอ้โหคนซ้อมเลย
240 โล
จริงๆ จริงๆ ไปตรงเนี้ยใกล้ไป
ฝนมายังไงก็ฝน
ที่นี่ตกยากหน่อย
ไม่มีอะไรแน่นอน มีเกียร์ด้วยนะเจี๊ยบ
มีสามเกียร์ สี่เกียร์หลัง
125ป่ะครับ
125
ทีวีใช่ 125คันใหญ่มันเท่าไหร่
มันใหญ่
150
150 200ก็มี ของแท้แพง
แพงไหม
ของแท้ญี่ปุ่นอะ
เนาะ
200 200,000
ไม่ต้องเลย
แต่ว่ามันน่าจะแน่นกว่า
แน่นกว่า
เวลาลุยมันน่าจะกระแทกหลัก
โอ้โห อย่างนี้ไปได้เลยนะเนี่ย
ก็
ลุยได้เลย
บอกว่า
ตัวใหญ่
ไม่กลัวเลย
ลูกบัวเข้ามา
คันละเจียวคันใหญ่
โอ้
ที่ต้องยกน็อกดาวน์ไปเลยอะน็อกดาวน์ที่เป็นล็อก
ใช่
น็อกดาวน์แบบล็อกที่เป็นไม้ระแนง
สวยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็สวยเป็นล้อ
วันนั้นน่ะแกงเจอ
แล้วก็เราก็มาต่อแบบตอน
เท่าไหร่พี่อีฟ
ชานหน้าบ้าน
ยังเจอคนขายมือสอง50,000 กว่าเองวันนั้นแกพูดกับแม่อยู่แล้วซื้อพี่นี่ เลื่อนไปอีกทีมันไม่เจอ
ไปดู
ดูไปเรื่อยๆอ่ะพี่เผื่อเขาโผล่
แต่เอาว่า
โอ้ฝั่งนู้นดูนะฝนปึ๊บเลยแต่ถึงว่าขนาดนั้น
ว่ามันใช่เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาได้ปุ๊บถ้ามืดขนาดนั้นไม่น่าเขาอะ
ต้นไม้นั่นมา
เขาจะเปียกนะอย่างเงี้ย เขาจะเปียกเอา
ตกมัน
อันนี้บ้านทวดสวยบ้านทวด
แต่เมื่อกี้แกมาไม่มี
ปลาเป็นปลา
ฝั่งนี้มันจะแรงไปเรื่อยๆมันจะแรง
กระจกนี่ร้อน
มันจะแรงไปยันบัวพร ไปยันเราขวัญนะมัน
กลับ
เมื่อกี้
จะแรง
จากไร่อะแค่ไป
มาทางเราฝันยังไงมา
เออ
ทางบอกพลอย
เหรอ
เพราะว่ายังวิ่ง
มันจะแรงไปเรื่อยอ่ะจากห้วยกระเจ้าเราขวัญเพราะไอ้เนี่ยมันจะแรงไปยันด่านช้างแต่ฝั่งนี้
ไป ทาง ที่ไม่ใช่ทางวัดไผ่มา
จะฝนดี
ตรงไปอีกไกล
ทางสุพรรณ
ใช่ครับไปทางสุพรรณตัวเมือง
โคตรเหมือนคนเลยอ่ะ มองไกล
นกมันจะไปรู้ได้ไงนะ
ๆว่าคนยังเชื่อเลย
<laughs> ดึกดึกเดินได้นะนก
อันนี้มืด
ดึกดึกเดินได้นะ
กลางคืนมีไฟเนี่ย ไฟคลองก็มี
อ๋อไม่น่ากลัว
เออ
ไวข้างทาง ขับคนเดียวเลย
อ้าวตายแล้ว
ว้า วว้าว
เจอของดีซะแล้ว
เป็นอะไร
จอดตรงกลางเลย
อย่างนี้ทำไงครับ จอดยังไงอ่ะพี่
จอดริมๆเนี่ยมัน
มันเดินเองอ่ะ
เดินไปเอง
เจอของดี
อ้าวลองของกินแวะกินก่อน
กินกระถิน อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
แสดงแสดงแสดง
แสดงว่า
มาแต่เด็กๆก็แสดงอ่ะแสดง
อ๋อ
ชนกันใหญ่ล่ะ
ค่อยๆเดินลูก
เดินรอบชนกันนี้เลย
ทำไมมันถึง ทำไมมันถึงลกจังอ่ะ
มันกลัว
อย่าเสียงดังเดี๋ยวมันตกใจเออ
นะ
ไปทางนี้ทำไมไปทางนู้น
เอาไอ้นี่ไปทางนั้นทำไมอ่ะ เอาพี่เล่นจังเลยแล้วหลงไม่หลงทาง
เออ
ไปทางนู้น
ตัวมันเริ่มเลย
ตัวละตัวมัน 30,000อ่ะ
สวยตัวสวยด้วยไม่
ตัวละ30,000
ไม่
สามคนเนี่ย
เหรอเหรอ
30,000นะตัวนิดเดียวไม้30,000ตัวนิดเดียวเลย
50,000
เหรอ
วัวแพงตอนนี้วัวควายแพง
ใช่ใช่มีวัวกันเลย
เอ้าไอ้กู
ไปเรื่อย
ค่าตัว
ขายไอ้กูก็น่าจะได้หลายตังค์อยู่
ค่าตัวเราแพงช่วงเนี้ย
<laughs> ถ้าไม่ปิดไฟเลี้ยว เพื่อให้เป็นแบบตัวอย่างชุมชน
เออเขาจะเขาทำ
เพื่อที่ให้คนใน
พัฒนา
สนับสนุน
ชุมชนใช่เขาจะเป็น
ชุมชนเขามีรายได้อะ
แล้วตอนเนี้ยเขา
เอาตรงๆเขาอะไป
เด็กเล็กอะที่ไปกับเราอะคนนั้นอะเป็นไกด์อะไกด์ท้องถิ่น
ตัวเล็กๆใช่
ๆโอ้โห
ไกด์อะไรเงี้ย
มีติ๊กตึงเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่าตรงๆเลยก็คือตัวเขาอะทำธุรกิจแบบนี้อยู่แล้ว เราก็เลยต้องรีบทำตรงนี้เพราะว่า เราก็หา connection
หา connection
ใช่
แต่เขามาเชิญมาระดับแห่งชาตินะวันนั้นน่ะ
เหรอฮะ
พอเขา
ของสถาบันวิจัยแห่งชาติจัดนะวันนั้นที่จัดที่เซ็นทรัลแกรนด์ศาลา
พูดบนเวทีเลยนะ เขาพูดบนเวทีเลย
เนี่ยคุณไม่ได้อยู่ที่ถนน
ทำกัญชาดีไหม ปลูกกัญชาเลย
ต้นกัญชา
เออฮะ
ไม่ใจเนี่ย นกที่เรามาเรื่อยตอนเนี้ยที่เขาเดินอ่ะคันนาเรา
อ่ะโอเคจ้าสวัสดีจ้า